ซออู้ครับ ประมาณปสองได้ครับ พอดีมีคุณครูเล่นขลุ่ยเพียงออให้ฟังในคาบครับ ผมก็เลยมีความสนใจ แล้วก็อยากจะไปสมัครเข้าชมรมดนตรีไทย เครื่องแรกที่ผมเล่นเลยคือขลุ่ยเพียงออครับ มีโอกาสได้มาแข่งขันที่การประกวดดนตรีไทยศรทองครับผม รางวัลชนะเลิศที่ผมได้ก็คือขลุ่ยเพียงออ ในเกณฑ์กำหนดไว้ว่าผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะไม่สามารถกลับไปแข่งเครื่องดนตรีนั้นได้อีก ผมก็เลยคิดว่าจะลองลองแข่งซออู้ดูบ้างสักปีหนึ่งครับ
ซออู้เป็นเครื่องดนตรีที่ผสมวงอยู่ในวงเครื่องสายคู่กับซอด้วงนะครับ ถ้าเรามองว่าซอด้วงนะคือพระเอก ซออู้ก็เหมือนเป็นตัวตลกที่คอยที่จะมีทำนองที่ขัดหยอกล้อกันไปต่างๆเหล่านี้นะครับ
ซออู้สอนให้ผมนั้นมีความใจเย็นลง มีความละเอียดในการทำงาน ทำให้ผ่อนคลาย เวทีศรทองนะครับ เป็นจุดเชื่อมโยงให้นักดนตรีเยาวชนได้มารู้จักกันครับ เปิดโอกาสให้พัฒนาศักยภาพของตัวเอง เครื่องดนตรีไทยมันเป็นเอกลักษณ์ ประจำชาติไทยด้วยครับ ไม่อยากให้มันสูญหายไปจากประเทศไทย ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน